สวัสดีค่ะริน่า คาริน่า โมลาค่ะ
เตรียมชุดมาเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่ละชุดคือมีแต่เรื่องเด็ดๆทั้งนั้นตามมากันเลย
โอเค ชอบเลขอะไรปกติ
จริงๆชอบเลข7แต่มันอยู่นู่นงานอ้าว
อ๋อโอเคไม่ดีละ <laughs> ไม่ดีละ
นี่ไงหวยออก
คนใช้บริการไม่ดีละ
อ่ะเบอร์2 แล้วกันเพราะว่าตอนประกวด
เบอร์สองแล้วกัน
MU ได้เบอร์2
โอเค เริ่มตัวแรกเลยดีกว่าเริ่มตัวแรก
อันนี้ไม่มีสปอนไม่ต้องดู <laughs> แต่เข้าได้
บังให้หน่อยแต่เข้าได้
เราเริ่มจากตัวที่ใส่ล่าสุดก่อนละกันเนาะไม่ได้มีอะไรมากก็แค่ไปทำงานแล้วรู้สึกว่าแบบวันนั้นอะรอผลงานอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วก็เลยต้องการโชคลาภแล้วก็อยากให้ลูกค้างานที่ทำอยู่รักก็เลยใส่สีน้ำโชค
เออตัวแรกเลย ค่ะ เออเออ เออ แล้วเป็นไงออกมาเป็นไง
ก็งาน confirm แล้วก็ลูกค้าก็ love จริงๆแสดงว่าใช้ได้
โอเค
trick นี้เอาไปลองใช้กันดูวันนี้เขาบอกว่าใส่สีดำแดงแล้วจะ
โอเค เข้ามา
เงินทองไหลมาเทมา
โอเค
<laughs> จะมีโชค ตัวต่อไป
อันนี้ก่อน
แสดง
อ๋อ
หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ความลับนางงามของเราว่าก่อนที่ลีน่าจะมาเป็นร่างนี้
อ่าฮะ <laughs> ครับผมรับนางงาม อ่าอ่า
เราเคยเป็นเพียวพังมาก่อน
ไปบอกเฮียอะไรสัตว์มานี่เอ๊ะ เกลือเพียวผัก
ว่าคือตัวนี้น่าจะอยู่กับลีน่ามาตั้งแต่ปี1เลยมั้งสมัยเรียนแต่ก่อนคือไปคอนเสิร์ตพี่แนบทุกอันเป็นแฟนคลับ
อืม เออเออ
Retrospect แล้วก็แต่ก่อนคือแบบผมขาวผมเทาปากดำ smoky eye จริงๆแล้วเพื่อนที่เรียนมาด้วยกันอ่ะเพื่อนคืองงมากที่มาเป็นนางงามได้แบบ
จริงวะเนี่ย เออเออเออ
มึงมาไกลมากอะไรอย่างงี้
ไม่แล้วเราไปนี่กับเขาปะคอนเสิร์ตพี่แนทมันต้องมีนี่ว่าที่เขาแบ่งแล้วก็ชนอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
อ๋อไปมอสไม่ได้ค่ะกลัวดั้งหัก
<laughs> จริงปะ
ตอนลูกหลงมาก็เขียวอยู่นะไปมอสอ่ะ
ไม่แล้วเขามอดกันเขาตีกันปะเอาจริง
ถ้า ไม่ตีมันคือมันจะเป็นวัฒนธรรมของชาวร็อกแต่ว่าก่อนที่เขาจะมอสอ่ะเขาก็จะส่งสัญญาณก่อนให้คนที่แบบผู้หญิงถ้าใครที่ไม่อยากจะอยู่ในวงให้ตีออกไปเขาก็จะแบบมีแค่วงของเขาเขาก็
ๆอืม อื
save คนอื่นแต่คนที่อยู่ในวงก็เรียบร้อย
ม
ตำนานอีกหนึ่งตัวอันนี้ซักไม่ได้เนาะตำนานแค่ไหนดู
อืม
ตั้งแต่สมัยเรียนเลยคือตัวเนี้ยมันเป็นหนังเทียมมันก็เลยจะยุ่ยติดมือนิดนึงแต่ว่ารักนางมากคือเป็นตัวที่ใส่บ่อยมากใส่ชุดคู่กับนักศึกษาก็ได้ใส่ไปเที่ยวก็ได้อันนี้คือตัวตายตัวแทนตัวใหม่ขาดไม่ได้เลยคือต้องมีเสื้อหนังลีน่าตัวจริงต้องใส่เสื้อหนังเท่านั้นเพราะว่าเราเป็น
เออเออ อ๋อ
biker
เออเออ
เพื่อนก็ถามว่าแบบไม่ทิ้งไปซะอะไรอย่างเงี้ยทำใจทิ้งน้องไม่ลงแต่ก็ใส่น้องไม่ได้แต่ล่าสุดลืม
อ่า อ่า อ่า
ว่าน้องพังไปแล้วพี่สไปซ์บาบาบีชวนไปดูวิทนีย์ฮิวสตันแล้ววิทนีย์ฮิวสตันในรูปโปสเตอร์เขาจะใส่เสื้อหนังแล้วยืนกางแขน
อืม อืม อ่า
ไอเราก็อุ้ยฉันมีเสื้อหนังทรงแบบนี้พอดีเลย
อืมอืมอืม
ฉันจะไปยืนกางแขนหน้าโปสเตอร์แบบนั้นบ้างพอไปถึงโรงหนัง
อืม
อะไรมันดำๆติดมือวะสรุปร้อนก็เลยถอดมาอ๋อเป็นกระจุยกระจายก็เลยโอเคลูกต้องพักผ่อนยังไม่ทิ้งรักนางอันนี้ก็คือกางเกงตัวเก่งเห็นไหมลีน่าตัวจริงต้อง
อืม ครับ หนังในแก้ว
หนังเท่านั้นใช่ไปเดินห้างไปปาร์ตี้ก็คือตัวนี้เลยวันไหนจะทิ้งตัว
อ๋อจะทิ้งตัวโอเค
ไม่ต้องใส่กระโปรง ไม่ต้องใส่กระโปรงก็คือตัวนี้ถ้าใส่ตัวนี้มาคือเจอเลย
เคย เคยทิ้งไหม
บ่อยจนจำไม่ได้เพราะมันหลับไปแล้ว
เมาสุดอะเบอร์ไหน
ครั้งหนึ่งตอนนั้นประมาณปีหนึ่งก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ตอนนั้นไปผับดังๆที่สุดในทองหล่อคือเดโมเราเป็นสาวรังสิตนานๆทีจะเข้าเมืองก็ต้องแบบเอาให้สุดเป็นคนไม่ยอมคนไงใครท้าก็แบบว่ายกเลยยกเลยรู้ตัวอีกทีก็คือเพื่อนมาเล่าให้ฟังจำไม่ได้ไปหลับตรงระเบียงที่เขาพักสูบบุหรี่แล้วก็จะมีแบบโซฟาให้นั่งก็คือไปหลับอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อนบอกว่าสภาพที่งัดออกมาได้ก็คือให้กาดอะอุ้มออกมาแล้วหัวฟาดตู้ปลาหน้าเดโมปึ้งเพื่อนคิดว่าจะตื่นไม่ตื่น
อืม เออ เออ
หลับยาวจนขึ้นทางด่วนกับรังสิตตอนนั้นอ่ะมีด่านบนทางด่วนได้ยังไงก็ไม่รู้เพื่อนก็แบบกูโดนแน่แล้วว่าติดคุกแน่ๆแต่ว่าพอตำรวจเปิดประตูไอ้เพื่อนคนข้างหลังอ่ะหัวไวบอกตำรวจคะไม่ไหวแล้วค่ะกำลังจะไปโรงพยาบาลเปาโลรังสิตค่ะตอนนี้เพื่อนจะตายแล้วค่ะแล้วสภาพไม่น่าคืออย่างเงี้ย
อืม
ตำรวจเชื่อ ตำรวจบอกไปเลยครับขับมอเตอร์ไซค์นำลงไปลงทางด่วนให้ แบบ
เออดีไหม
ตื่นเช้ามาเพื่อนแบบโกรธมากเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเหรออันนี้คือเป็นน้องอาถรรพ์อะไรก็ไม่รู้เป็นแบรนด์เสื้อผ้าของเพื่อนลีน่าชื่อพัสสิแล้วช่วงโควิดอ่ะพองานมันไม่ค่อยมีอ่ะเราก็ไปเอาเสื้อผ้าจากประตูน้ำก็มาไลฟ์ขายก็เป็นการเปิดโลกเลยว่าอ๋อฉันเป็นคนพูดหน้ากล้องได้นี่หว่าขายของออนไลน์มันก็ได้เงินดีด้วยอะไรเงี้ยและอีตัวเนี้ย
โอเค
มันขายไม่ออกเข้าถุงพัสดุไม่รู้กี่รอบเราต้องแกะเพราะลูกค้าเทไม่ยอมโอนตังค์
ก็แบบใส่เองก็ได้วะ
แล้วได้ใส่ปะ
ไม่ใส่
ไม่ใส่
เผื่อมันจะออกไง
อ๋อโอเคไม่ถ้าคนจะซื้อขายอยู่ใช่ไหมตัวเนี้ย
ขาย
<laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่
เอามันไปสักทีกี่บาทก็เอาเดี๋ยวโอนมาเลยอะ
<laughs>
อันนี้นะคะเป็นแบรนด์รีเลทนะคะเป็นรุ่นพี่ลีน่าที่ม.รังสิตที่เรียนมาด้วยกันนะคะเป็นรุ่นพี่ที่รักมากเลยชื่อพี่ตีคือพี่ตีน่ารักมากทำให้ลีน่าทั้งหมด4ชุดในการเก็บตัวนี่เป็นหนึ่งในนั้นอันนี้เป็นชุดที่ลีน่าใช้ถ่ายเข้าร่วมการประกวด
อือฮึ
Miss Fabulous นะคะเป็นการถ่ายแคมเปญรอดูเลย งาน ad skin เข้าทางอยู่แล้ว เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าทุกๆคนมักจะคิดว่า Miss Fabulous มีสคริปต์บอกนางงามไว้ก่อนนางงามรู้อยู่แล้วไม่จริงเพราะนี่คือหลักฐานก็เตรียมชุดไว้ว่า 1 2 3 เราจะใส่ประมาณนี้ก็ไม่ได้รู้schedule ล่วงหน้าว่าวันนี้เราจะถ่ายอะไรก็แต่งตัวออกมาปกติเป็นชุดนี้ครอเซ็ตแบบนี้กระโปรงทรง A แบบนี้รองเท้าส้นเข็มเข็มเลยนะเส้นแบบเล็กมากฟาร่าตีฟาร่าตั้งแต่ตี 5 brief เดียวที่ได้จากกองคือวันนี้เราจะถ่ายนอกสถานที่กันขึ้นรถตู้ไปนางงามหลับทุกคนจนตื่นอีกทีก็คืออยู่ในป่าอันนี้ยังไม่ใช่ที่หมายอาใจชื้นแล้วแต่ที่หมายจะต้องนั่งรถคันนั้นไปหันไปดูรถขนหมู
อือฮึ
ที่เป็นโครงเหล็กจริงๆแต่พอไปถึงของจริง
อืม
ช้าง
ช้างกูอยู่ไหน
ถ่ายกับช้างเลย
ผมลีน่า ซึ่งเป็นช้างแบบเป็นขวด
ไม่ใช่ช้างเป็นขวดช้างเป็นตัวอันนี้มาโชว์อันนี้ซักไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นชุดลักษณะนี้นะคะแนะนำให้ซักมือหรือถ้าให้ safe ที่สุดให้ซักแบบ ซักแห้ง
ซักแห้ง cover ชอบอนิเมะอย่างงี้ชอบดูการ์ตูนแล้วนะ
ใช่ ถ้าจ่าย cover อนิเมะอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมาจากการ์ตูนญี่ปุ่นเลยลีน่าชอบ
อ่า
Hunter x Hunter
อ่า
มากเริ่มจากการ์ตูนตัวการ์ตูนฮิโซกะเป็นโจ๊กเกอร์เพิ่งรู้ตัวว่าอ๋อเราชอบโจ๊กเกอร์ character ของโจ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวนี้ก็เลยเป็นตัวรักตัวหวงคือเราอะชอบไพ่ชอบเล่นไพ่โอเคนั่นแหละ
โอเค
ใช่ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวหวงอีกตัวหนึ่งเพราะมันเป็นลายไพ่แบบนี้
อ่า
มันมาจากการที่เราชอบ character ของโจ๊กเกอร์ชอบแบบร้ายๆเท่ๆอะไรอย่างงี้ไม่แน่
อืม ประมาณนี้เสื้อผ้า
ใช่ประมาณนี้
โอเคซักผ้ากันดีกว่าค่ะ
ใช่ซักผ้ากันดีกว่า
ปิด ช่วงระหว่างที่รอผ้าปั่นเราก็มาหากิจกรรมทำลีน่าเรียนจบอะไรมานะ
โอ้ เรียนจบแฟชั่นดีไซน์ค่ะมหาวิทยาลัยรังสิต
โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาให้เด็กแฟชั่นดีไซน์เขาออกแบบมีเสื้อยืดให้ตัวหนึ่งจ้า เสื้อยืดหนึ่งตัว
เสื้อยืด
แล้วก็ เข็มกับได้
เข็มก็ได้
แล้วก็กรรไกรอันหนึ่ง
แอะ
เอานี้เอาอันนี้ครับเอาอันนี้เอาอันนี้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 
โอ้ ย
ตอนเรียนมีทำอะไรอย่างงี้ป่ะ
มีแต่ว่ามา DIY อย่างเงี้ยไม่มีแต่ว่ามีตัดเย็บก็เป็นใช้จักรใช้อะไรไปเลย
อืม อันนี้ถือว่าทำได้ไหม
ได้
อ๋อ
มั้ง
วันนี้เราจะทำอะไรยังไงมีไหมมีบอกป่ะ
เดี๋ยว ไม่รู้เดี๋ยวก็ตาม feel ถ้ามันเละเราก็จะได้ไม่มีใครรู้ว่าเราพลาด
ใส่จริงนะเนี่ย เราใส่จริงได้ด้วยนะ
ใส่ได
เอ้อแล้วก็มีแฟนคลับเขามาซื้อป่ะ
มีแต่ว่าแบบบางอันก็เรื่องไซส์เรื่องอะไรก็อาจจะไม่ได้เยอะ
อ๋อแต่ลีน่ามีทำไอ้นี่ตอนจบอ่ะใช่ปะ
แฟชั่นโชว์ใช่ไหมคะใช่
ใช่ไหม
ธีมตอนหัวข้อตอนโปรเจกต์จบเลน่าอยากกลับบ้าน แล้วรู้สึกว่าไม่เคยได้ทำโปรเจกต์อะไรที่ได้กลับบ้านเลย ก็เลยเสนอหัวข้อเรื่องวัดพระสิงห์จังหวัดเชียงรายไป ก็คือเป็นวัดประจำจังหวัดเชียงราย ตอนแรกอาจารย์ก็จะไม่ให้ผ่าน เพราะอาจารย์ก็บอกเป็นลูกครึ่งมาทำอะไรเรื่องวัดไทยๆอะไรอย่างเงี้ย เราเป็นลูกครึ่งก็จริงแต่เราก็คนไทยคนหนึ่งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นหัวข้อเดียวที่เราจะได้กลับบ้าน ตอนนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าได้ อยากกลับนักใช่ไหมงั้นก็ไปหามาเลยว่าวัดพระสิงห์อ่ะมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างหาไปหามาอ๋อมันเป็นลวดลายระหว่างล้านนากับพม่า
เออ ต้องไปจริงๆเหรอ
ไปพม่าของจริงเลย เพื่อไปเอากระดาษไขไปถ่ายรูปศิลปวัฒนธรรมที่มันใกล้เคียงกับศิลปะล้านนาของเราฉันก็ต้องไปนั่งฝนกำแพงวัดไปคัดลอกลายก็คือแบบได้กลับบ้านสมใจเลยได้ข้ามเวียนพม่าเลย
อือฮะ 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 อันนี้ที่ตัดนานนี่กรรไกรเราไม่คมใช่ไหม
ใช่
ขอโทษครับหรือว่าอันนี้มันจะคมกว่าวะ
ไหนลองสัก
เนี่ยอันเล็กเนี่ย
ถ้ามันคมกว่านี่คือมันตลกเลยนะ
จริงลองดูดิ เอาดีๆเอาดีๆครับ
ถ้ามันคมกว่านี้คือมันตลกเลยนะ
หนูขอโทษที่สบประมาทหนูไว้นะลูก ปกติก็มาซักผ้าที่นี่ทุกวันเลยค่ะ
ขอปะ
Wash Max เพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้บ้านด้วยแล้วเครื่องมันมีหลายเครื่อง เราไม่ต้องแบบต่อคิวรอนาน ด้วยความที่เหมือนร้านมันใหม่ด้วยอ่ะเราไม่ต้องกังวลเลยว่าแบบถังซักมันจะสกปรกหรือเปล่าเพราะมันก็ยังใหม่อยู่ดูร้านสะอาดสะอ้านดีกว้างใช่
อืมอืมอืม
แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยชอบตรงนี้แหละ ทุกวันพุธจะเจอลีน่าได้ เพราะว่าวันพุธซักถูกเราชอบของถูกอยู่แล้ว
โอเค
ถูกและดี ก็มาที่ Wash Max กันนะคะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วยังไม่พูดว่าเสร็จ
เอา
ถ้าใส่ได้แปลว่าเสร็จแล้ว แต่ถ้าใส่ไม่ได้ก็ยังไม่เสร็จ
ถ้าไม่ได้แก้ ยังไม่เสร็จ
ได้ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นการเอาตัวรอด
ตอนถูกปะล่ะ
<laughs> รอผ้าปั่นเสร็จก็ได้เสื้อหนึ่งตัว นี่แหละขำๆระหว่างรอหรืออย่างที่บอกเผื่อแบบไปทะเลหาชุดคลุมแบบ
เออ เออ
มีดีไซน์ก็ลองไปทำกันได้นะคะ
เออ
ก็สวยซักที
เออสวยซักที
วันนี้ก็ซักผ้ากับสวยซักทีนะคะ ก็ขอบคุณมากที่มาเมาท์มอยกัน
อ่าฮะ
แล้วก็สำหรับช่องทางการติดต่อของลีน่านะคะ
อืม
Facebook Instagram ริน่า มูลเลอร์ค่ะ แล้วก็แฟนเพจ Karina Channel นะคะ ชื่อเดียวกับช่อง YouTube Channel ของลีน่าเลยนะคะ Karina Channel ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บายเดี๋ยว